มีเมล็ดเล็กๆหนึ่งเมล็ด ถูกลมพัดมาตกอยู่กลางพื้นดินแข็ง มันรู้สึกโดดเดี่ยวและท้อใจ เพราะรอบตัวมีแต่ต้นไม้ใหญ่สูงสง่า หลายวันผ่านไป เมล็ดเล็กๆ ใช้ความพยายามผลักตัวเองขึ้นจากดินทีละนิด แม้แดดจะร้อน แม้ฝนจะแรง แต่มันไม่ยอมแพ้ จนในที่สุด ก็แตกยอดกลายเป็นต้นกล้าเล็กๆ สัตว์หลายตัวหัวเราะ ต้นเล็กแค่นี้จะโตได้ยังไง แต่ต้นเล็กก็ยังยืนหยัด วันแล้ววันเล่า จนวันหนึ่ง เกิดลมพายุแรงมาก ต้นไม้ใหญ่หลายต้นหักโค่นลง แต่ต้นเล็กกลับยืนหยัดอยู่ได้ เพราะมันมีรากที่ลึก และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ไม่นาน ต้นเล็กค่อยๆ เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา ให้บ้านกับนก และเป็นที่พักของสัตว์มากมาย และทุกคนก็ได้เรียนรู้ว่า ความยิ่งใหญ่มาจากความพยายามเล็กๆ ที่ไม่หยุดลง